มีคนไทยไหม เมโย บอส บอสอะไรวะ อ๋อเขาอยู่นู่น โอเค เราบอสภูเขาไฟพอดี เข้าตีมตัวเราเลย มาแล้ว ตีกันเสร็จแล้วปะเนี่ย เอามาไม่ทันแฮะ อ้าว จะเอาแล้วเจ้ามนุษย์ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้เล่นสายผลเว้ย จกหน่อยดิ อย่า <laughs> อย่าแล้วมาตีทำไม นะเหลือเท่านี้พอ ไม่ฆ่าไม่ฆ่าโอเค เอาผลเสือให้หน่อย ใครมาขอผลเสือ เนี่ย ของ่ายจังเลยนะ เฮ้ย มีเวลตันมา อย่างไงครับ ตอนนี้คนนี้จะแตก อ้าว ทำไมคนนี้นิ่งๆ เฮ้ย ยังไงคอมโบ แตก สอนหาผลมังกรหน่อย สอนหาผลมังกร พูดถึงผลมังกรแล้วเมื่อไหร่มันจะ rework เอาอยู่ไหน หก ขอผลมังกรหน่อย <laughs> คนนี้ก็ขอจังเลย ใครจะให้ตามทันให้ ไปละ ถึงตามทันเขาก็ไม่ให้หรอกเพื่อน นายโดนคนเวลตันหลอกแล้วอย่างเงี้ย โอ้ยไอ้นี่เป็นไรนะเอ้ย เป็นไรเป็นไรง้างมือจะตบ <laughs> ง้างมือจะตบ อะไรเพื่อน อ้าว พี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 ครับไก่พีพีครับไก่พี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 ใครมันเป็นอะไรวะเนี่ย ไปจัดการเขาหน่อยไหม แต่ว่าเขาพีพีกับใครอยู่ไม่รู้ เออขอใส่ดาบแป๊บหนึ่งนะ พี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  เหมือนกับว่าคนนั้นจะไม่พีพีนะ แต่ว่าอีกคนก็ขยันขยอให้เขาพีพีอ่ะ มาเดี๋ยวฉันไปคู่ต่อสู้ให้แกเอง เฮ้ยมันมาหาเราละ มาเลยเพื่อนพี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 อ่ะ เฮ้ยโมเจ ตุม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  วิชาภูเขาไฟ อม เอ้า มันแตกง่ายจังวะ ผมว่ามันแปลกๆนะ <laughs> เมื่อกี้ทำไมมันอยู่มันตาย เอ้า อ๋อมันไปเปลี่ยนฝั่ง <laughs> เป็นทหารเรือแล้วดูค่าหัวดิ ทำไมกลัวค่าหัวโจรสลัดรถเหรอ มาแล้ววะ เฮ้ย นายไม่ใช่ เราลอยคนนั้น เฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บดึงแตก กิ้งมาแบบนี้ ไม่จบ เฮ้ยนี่ไงอีกคนอ่ะ สู้เปล่า เฮ้ยยังไงไปตีคนนั้นละ เอ้า ทำไมคนนี้โดนเก็บง่าย เดี๋ยว นาย นายตายง่ายยัง ไม่ใช้ผลพระ <laughs> เพิ่งจะมาแปลงร่าง เออ ดึงมานี่ แล้วก็จก นี่ นี่ เฮ้ย ใครเวลตันยืนบนนั้นอีก ยืนนิ่งโดน อ้าว เฮ้ย ทีเร็กตีกับพระ ว้าว พระจะแตกครับ แล้วมันไปเตะเราทำไม <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรฟะ เก เฮ้ย ไอ้ไก่แน่จริงก็มาลุมสองหนึ่งดิ <laughs> แค่หนึ่งหนึ่งยังไม่รอด มาก่อน วู้ฮู้ มนุษย์จอมโอหัง ไก่ไก่ เจอคนไทยก็จะประมาณนี้นะ นาย สุ่มผลให้หน่อยได้ไหม ตอนนี้มีผู้หญิงจะไปขอคนนี้นะ <laughs> ขอได้ถูกคนมาก ส่งไปละ อ๋อโอเคโอเค แล้วใครทิ้งผลวะเนี่ย ปึ๊บ นี่ไง คนนี้อยากได้ผลไม่ใช่เหรอ เอาผลควันปะ เอาเอา ปกติข้าไม่ให้พวกมนุษย์หรอก ไป แต่นี่เป็นกรณีพิเศษ ขอบคุณนะ อ๋อ ว่าไงเจ้ามนุษย์ ขอผลหน่อย หน้าข้าดูเหมือนพวกแจกผลหรือไง ช่วยฟาร์มแทนได้ไหม เอางี้ ไปเวลให้ถึงสามสิบแล้วข้าจะสุ่มผลให้ เช ฟาร์มบอสนะ มีคนมาด้วยว่ะ คนเยอะจัด ขอผลหน่อยครับ ข้ามีคนที่จะให้อยู่แล้ว โทษทีนะ ผมเป็นผู้เล่นใหม่ แต่ว่าคนนี้ฟาร์มเป็นอยู่นะ ลากมอน ลากมอนทำดีครับ <laughs> บางคนตีทีละตัวก็จะช้าหน่อย แต่ข้อเสียของการลากก็คือถ้าโดนมอนตบก็โดนลุมตบตายได้ เฮ้ย มีคนเวลตันมา <laughs> ดีนะทำ safe zone ไว้ เฮ้ย ฉันไม่ได้จะบวก ฉันมาพาเวลอยู่ ไปไป ไม่ได้จะบวก เฮ้ย ไปละ <laughs> ไปจริงว่ะ เฮ้ย สามสิบแล้วเว้ย สามสิบแล้ว ทำได้ดีนี่เจ้ามนุษย์ นายไปหาที่ซ่อนซะ เดี๋ยวเอาผลไปให้ ตรงนี้คนเยอะ <laughs> เราไปซ่อนตรงโน้น เป็น jogo เราจะได้ผลที่ สปิน มาแล้วเพื่อนเอา ผลสปิน ผลไม่ค่อยดีน่ะ เก็บไว้ก่อนผลเนี่ยโอเค เก็บไว้ก็เก็บ ทำไรพ่อหนุ่ม ทำไมไม่เอา รีบเอา เฮ้ย เดี๋ยวฉันจัดการให้ ลาก่อน เรียบร้อยละ ฮานะ ฮึบ เฮ้อ ทำไมเราโดน เยอะแมกมาสายสแปม เฮ้ยอย่าหมัดโกง เฮ้ย ตุ้ม ตำดุมตำดุมตำดุมตำ เฮ้ยโจ๊ก อ้าว เฮ้ย <laughs> มันกด skill ค้างไว้ เอาอีกอ่ะ ขอใส่ดาบก่อน มีดาบอะไรน่าเล่นไหม เอาเลนโกคุปึ๊บ ปึ๊บ เลนโกคุเคียวจูโร่ เย้ อ้าว รุนแรงถึงใจ เฮ้ย อะไรฟะ จะไปไหน เย้ ไม่ตาย นี่ก็ไม่เก็บสักทีผลมืด ดูดิผมจะเป็นคนชั่ว <laughs> ทุกคนอยากเห็นผมเป็นคนชั่วปะ นี่เราก็มายืนตรงเนี้ย วิ มันไม่ตายปะโอเคเราเกือบเป็นคนชั่วอ้าวมันเปิดพีพีแล้วไป ฉันไม่ใช่คนตีแกนี่เจ้าหมอนี่นี่ ตืดตืดไม่ผิด เฮ้ยเจ้าหมอนี่มาใช้วิชามันฆ่าได้ไง อ้าว <laughs> โดนน้ำแข็งเก็บ ระหว่างลาวากับน้ำแข็งเอา ใครใครเปิดก่อนได้เปรียบนะพวกมึงมันบ้าตืดตืดขอผลข้าเพิ่งซุ่มไปอ่ะขอผลเพิ่งซุ่มไปเคครับขอผลก็บอกว่าเพิ่งซุ่มไปไม่เข้าใจเหรอเจ้ามนุษย์ แล้วมาตีทำไมวะเนี่ยกดผิดขอผล <laughs> เจ้าหมอนี่พิมพ์เป็นคำเดียว เฮ้ยอันนี้รอบสอง รอบสองมันกดผิดแหละ <laughs> รอบสองไม่น่ากดผิด กดผิดอีกแล้วเหรอขอผลขอผลใครให้เท่ากับเหรอไม่ให้เท่ากับเก เกอะไรเล่า โอเคนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ jogo ด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย